วันนี้ครับเรามีกล่องสุ่มไอโฟนในสระน้ำทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย กล่องครับผม ค่าเล่นห้าร้อยบาทเท่านั้น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฟิร์นไอแชมป์อยู่ไหนเนี่ย
เห็นแชมป์บอกไปเข้าห้องน้ำอยู่
นานมากพี่เรียกมันตั้งนานแล้วเนี่ยคือแบบมันเกิดวิกฤตอีกแล้วเว้ยคือตอนนี้ครับอยากจะบอกว่าทุกๆสิ้นเดือนเราต้องจ่ายอะไรนะค่าผ่อนบ้านเนี่ยทุกคนซึ่งรายการธุรกิจร้อยล้านเนี่ยมันต้อง comeback มาอีกแล้วเว้ยรอบที่แล้วมีลูกชิ้นยืนกินแล้วก็มีอะไรนะสไลเดอร์
สไลเดอร์
กำไรโคตรเยอะคือตอนนี้ผมให้แชมป์ไปหาไอเดียมาเว้ยว่าทำอะไรดีคือตอนนี้มันอยู่ไหนนะ
เออเข้าห้องน้ำอยู่ห้องคอม
ชั่วโมงหนึ่งแล้วมึงนั่งอะไรนานนะวะไอแชมป์ฮะ แชมป์ แชมป์กูเรียกมึงไอ้แชมป์มึงดูมือถือระหว่างมึงเอง
ผมขี้อยู่
มึงทำอะไร
ขี้ไงเอ้า
กูบอกนะอย่าทำอนาจารในออฟฟิศที่นี่
เดี๋ยวล้างตูดก่อนเอาไปก่อน
ไม่คุยเลยแชมป์
เอาอะไร
พี่ให้หาไอเดียทำธุรกิจ พี่หาไอเดียทำธุรกิจร้อยล้าน
อ่ะ
ทำอะไรคิดยังมึงอะ
ช่วงนี้อันนี้กำลังมาพี่
อะไร
กล่องสุ่ม ไอโฟน สิบสาม
เออคนอยากได้ไอโฟนสิบสามจริงใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ที่มีแผนไว้ไอ้แชมป์บอกเลยว่าครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากใหญ่กว่าขี้มึงขี้มึงขี้มึงอีกไอ้แชมป์ตอนเนี้ยอืมเฟิร์นเหม็นไปก่อนไม่ไหวแล้วแชมป์เหม็นมากผมจะทำสระว่ายน้ำกล่องสุ่มไอโฟนเอารถเครนยักษ์มาภาพอลังการให้แชมป์ดิวสถานที่ดิวติดต่อเลยถ่ายพรุ่งนี้รับรองได้เงินกอบกำไร ลุย และวันนี้ครับอยู่กับสถานที่อันยิ่งใหญ่เพราะวันนี้เราทำกิจร้านที่ยิ่งใหญ่พร้อมหรือยังไอโฟนสิบสามอยากได้กันไหมทุกคน
อยากได้
อยากจะบอกว่าวันนี้ครับเรามีกล่องสุ่มไอโฟนในสระน้ำทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย กล่องครับผม ค่าเล่นเพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นและที่สำคัญครับในกล่องยังมีเงินรางวัลด้วยสำหรับรางวัลปลอบใจปลอบโยนนะใช่ไหมแชมป์
ใช่ครับ
กติกาตามนี้ไปดู
กติกาผู้เล่นจะต้องเสียค่าเล่น ห้าร้อย บาท และจะต้องจับฉลากจำนวนกล่องที่จะต้องสุ่มหยิบ หากผู้เล่นสุ่มหยิบไม่ได้ตามจำนวนที่กำหนดจะไม่มีสิทธิ์เปิดกล่องสุ่ม แต่หากผู้เล่นหยิบได้ตามจำนวนก็จะมีสิทธิ์เปิดกล่องเพื่อลุ้น ไอโฟน สิบสาม กันไปเลย
เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้ว
ตามนั้นนะผมนะเราจะสาธิตให้ดูในการเล่นแชมป์เชิญจับฉลากครับต้องจับฉลากก่อนขึ้นมาแชมป์ได้กี่อัน
ห้ากล่อง
ได้ครับห้ากล่องแชมป์จะต้องหยิบห้ากล่องให้แชมป์หยิบเกินหรือหยิบไม่ครบห้ากล่องเท่ากับว่าแชมป์ไม่มีสิทธิ์เปิดกล่องนะครับตามนั้นที่ผมกติกาไว้แชมป์ทำให้ดูเริ่มไป
ในในในกล่องมีเงินทุกกล่องเปล่า
ไม่บอกครับมีเยอะเหมือนกันบอกเลย iPhone สิบสาม Pro Max หนึ่งเทราไบต์นะครับรุ่นนี้บอกเลยมาครับลุย ไปแชมป์เล่นนี่ดู ไปเลยพี่ไม่น่ากลัวเซฟเซฟ
แชมป์แช แชมป์ต้องคว่ำตัวลง
หยิบห้ากล่องนะหยิบห้ากล่องหยิบห้ากล่องแล้วก่อนที่จะดึงขึ้นดึงเลยพี่ดึงเลย โอเคแล้วมาปล่อยโอเค
ครบแล้วครบแล้ว หลับตาทำไมอ่ะ
ยืนสิยืน
โอเคครับผม
ยืน
อย่างนี้ครับผมคือแชมป์มีสิทธิ์เปิดนะครับเพราะหยิบได้ห้ากล่องตามจำนวนนะครับแต่อย่าเพิ่งเปิดแชมป์เอาไปรวมใครคนแรกเออใครอยากเล่นห้าร้อยบาทเท่านั้น
เอาแล้วจ้า
เฮ้ยมาว่า
คือไอโฟนมันหกหมื่นกว่าบาทเลยนะ
ถุง ใช่ iPhone ราคาหกหมื่นบาทถ้าคุณเล่นเพียงห้าร้อยบาทคุณจับได้ iPhone คุณโคตรคุ้มอ่ะและที่สำคัญในกล่องมีเงินมีขนมอะไรด้วยนะครับมีของจิปาถะให้ด้วยไม่ได้กับฟรีๆนะถุงแป้งนะครับคนแรกนะครับถุงแป้งจับฉลากก่อนว่าคุณต้องจับกี่กล่องนะครับ
เดี๋ยวสูงสุดเท่าไหร่เนี่ยพี่
น่าจะร้อยกล่องมั้ง
เฮ้ย
เอาไหนเร็ว
ใครจะไปถือได้
อ้าวแล้วหยิบไม่ถึงแล้วมันก็เปิดไม่ได้ดิ
ใช่ไง
ยี่สิบ
ถุงแป้งต้องหยิบให้ได้ยี่สิบกล่องไปครับผม ถุงแป้งพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วไป
เฮ้ยเฮ้ย ไปไป
ไป
ไม่ได้
ทำไมไม่หันทางนู้นอ่ะ พี่พาย
ยี่สิบกล่องนะ
เฮ้ยพี่ลงอีกดิพี่ลงอีก
หก
แป้งเอาอีกเฮ้ย
ห้า สี่สามสองหนึ่งขึ้นนะครับขึ้นเลย ทำนับแชมป์
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองกล่อง
ไม่พอครับไม่ได้แกะแชมป์เก็บกล่อง
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาท
โอ้
พี่ทีมยี่สิบของใครมันจะไปทางขวาอีกรอบ
เท่ากับว่าถุงแป้งได้แค่สิบสองกล่องครับไม่ได้ครับเพราะจับยี่สิบกล่องต้องให้จับได้ยี่สิบกล่องนะครับเอามา
แป้งจ่ายอีกพานุแป้งจ่ายอีก
เออ เอาอีกเหรออ่ะจับเลยครับได้กี่กล่อง
เอาอีก พี่
ไอ้กล่องเดียวกล่องเดียว
ลุงแป้งได้กล่องเดียวครับผม ไปเลยพี่ไปเลย
มาลึกๆมาลึกๆไอ
ไอโฟนไอโฟน
เอาตรงไหนดี
บอกเลยรอบนี้ผมรวยแน่
ไม่รวยวันนี้จะไปรวยวันไหน
เอ๊ะ
เจ็ด
คุยก่อนแป๊บนึง
หก ห้า สี่ สามสอง
แล้วมันอยู่ลึกๆ
หนึ่งหมดเวลาดีขึ้นครับ มาครับถุงแป้ง เชิญนะครับมาแกะดูนะครับว่าถุงแป้งจะได้ไหมผมบอกเลยว่าธุรกิจนี้ผมรวยเลยผมลงทุนไปเกือบประมาณ สามหมื่น บาทกำไรแน่นอนแกะดูครับแกะดูครับทุกอย่าง
อ่ะ ไปดิ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
แกะดูแกะดูได้อะไรทุกกล่องแชมป์ใส่ของ
ทำไมมันหัวเราะอย่างเงี้ย ใช่ โอ้พี่เอก
ก็คุณดวงไม่ดีไง
ใช่
ไม่ได้โกงบางกล่องมันไม่มีของก็ไม่รู้ว่า อยู่ที่ดวงคุณไงถุงแป้งพันหนึ่งแล้วนะ
พันกล่องกล่องเปล่ากี่กล่องก่อน
ไอ้แชมป์
กล่องเปล่ามีแค่สิบกล่อง
ไม่เชื่ออะไรจะดวงดีขนาดนี้
เชื่อผมเลย
เอางี้ไหมให้โอกาสเราไหมถ้าทีมซื้อโปรโมชั่น หมื่นห้าพัน ไม่ต้องจับฉลากหยิบเท่าไหร่ก็ได้เพียงจ่าย หมื่นห้าพัน ตอนนี้สิบวิเอาป่ะสิบ
เล่นได้กี่ครั้ง
เล่นได้คนละรอบ
เดี๋ยว
เออ
เล่นได้คนละรอบทุกคนเนี่ยมีสี่
เท่าไหร่ก็ได้พี่
จะหยิบเท่าไหร่ก็ได้
ถ้าสมมติพี่จ่ายหมื่นห้าแล้วถ้าใครหยิบได้พี่จ่ายเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นบาท
โอเค
โอเค
ผมเล่นด้วยเอาไม่ไม่ไม่เกี่ยว
เฮ้ยผมเล่นด้วย
ไม่ได้
แป้งก่อนเลย
โอเค
ใส่อยู่
หยิบเท่าไหร่ก็ได้ เริ่ม
อุ้มมาให้เยอะที่สุด
ไปแล้ว
โอ้
ไปไปไป
พี่ไปฝั่งนู้นหน่อยพี่ฝั่งนู้นโอเค
ลงลึกๆเลยพี่
ไอโฟนสิบสามไอโฟนสิบสามจะได้หรือไม่ โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ไปเลยไปเลย
โอเค เอางี้ไหมยกทีเดียวแล้วค่อยเปิดทีเดียวไหม
เออ
อ่าโอเคคนดูดิเล่นไม่กี่ตาผมได้หมื่นห้าแล้วรวยเกินเดี๋ยวซื้อบ้านหลังดีกว่าทุกคนหรือซื้อแลมโบวะ เปล่าหมายถึงว่าว่าเอ้ยอยากได้นั้นแลมโบรถของเล่นมามาเก็บในบ้านเก็บสติ๊กเกอร์เอาเลยครับพี่ต่อไปตาน้องตอนนะครับลุย น้องตอนนะน้องตอนโอ้ย อย่างสูงอ่ะ เอ้ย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 โอ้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 เยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหนีไม่ได้
เยอะมาก
ผมหนีไม่ได้
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยสูงสูงพี่สูงสูงทุกคน เออ รวม เอา เอาอันนี้ โอเคแล้วก็ดูดิเยอะอยู่นะแค่สองคนพร้อมหรือยังครับทีมอ่ะพร้อมแล้วไป
ไอโฟน ไอโฟน นอนเลยพี่นอนเลยนอนเลย
มีเวลาสิบวินะ สิบเก้าแปด สี่ สามสองหนึ่งไป
ไปได้เลยพังแล้วอ่ะ
เยอะอยู่นะรวมๆกันเนี่ย
ผมใส่ลูกอมมาโอ้
จะมีลูกอมไง พี่โก้พร้อมหรือยัง
ผมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปสูงสูงเออ
ตรงกลางนอนลงมานอนลงมารอก่อนพี่ละโอเคได้พี่เกี่ยวเลยพี่
สิบ
อุ้ย
เก้า
ได้เยอะ
แปดเจ็ดหก สองหนึ่งขึ้นแล้วครับ เปิดเลยครับผม
กล่องแรกครับเป็นอะไรนะ
ไอโฟนแหละ
ไอโฟนหรือเปล่า
ไอโฟนไอโฟนเปล่า
ตั้งเกงเลย
อะไร
โอ้ น้ำปลา
น้ำปลาโชคร้ายโชคร้ายเร็วเร็วมีเอ็มสิบสามในนี้หรือเปล่า
ต้องมี โอ้โห
กล่องเปล่ากล่องเปล่า
ว้าย
คุณโชคร้ายครับทีมคุณโชคร้าย
กาแฟ ลูกอ้ำกล่องเปล่า หนู
ถุงดำถุงดำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปล่าโอนเปล่า
ไอโฟนเปล่าไอโฟนเปล่า
โอ้ย
ไอโฟนเปล่าไอโฟนเปล่าไอโฟนไอโฟน
ทีมยอมผม
ราคาสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแพงอยู่นะ
ห้าเยน
เฮ้ยไม่ได้เงิน
ได้เงินเท่าไหร่เท่าไหร่
ไอ้แม่
กี่ดอลลาร์
ร้อยดอลลาร์ด้วย
ร้อยดอลปลอมนะ ไม่มีใครได้เลยทุกคนไม่เชื่อว่ามันมีไอ้แฮมไอ้แฮมนั่นนี่ดูดิแฮมว่ามันได้จริงๆ
เอาไอโฟนนะแชมป์
กล่องสุ่มไอโฟนนะ
ไปเลยพี่
ว้าว
เฮ้ย
ว้าว
ไหนไหนเอามาดูเรื่องมันใหญ่อะแฮม
เฮ้ยแชมป์เอาดีๆเหยียบเรือเขาดีๆนะแชมป์เออ
โอ้เลย
เอาขึ้นแล้ว
โอ้นิดเดียวเองแชมป์ไม่ได้แล้วแหละได้อยู่แล้วโอ้ยทำไมพี่เอาสูงจังเลย
มาดูดิแชมป์ได้อะไรบ้าง
ดูวิธีจริงเปล่าอ่ะอ่าไหนไหนผม
นี่ไงเห็นไหมกล่องเปล่า
ไอบอกมีอีกสิบกล่องไอ้แชมป์
เห็นไหม มันต้องมี
นี่ไงน้ำปลาดังเชียร์ชัดเจนเลย
โอ้ยกล่องเปล่าเกินสิบแล้วทุกคนที่เปิดมาเกินสิบแล้วใช่ปะเกินเกิน
หลอกลวงผู้บริโภคปะเนี่ย มีมี
กล่องแล้ว
เฮ้ยนี่ไง
เห็นไหม
อะไร พันหนึ่ง
เห็นไหมมันมี
แบงค์ปลอม
แบงค์จริงตากล้องดูตากล้องดูแบงค์จริง
แบงค์จริง ไหนไหนเอามาดูเรื่องมัน
แชมป์เอาดีๆเหยียบเรือเขาดีๆนะแชมป์ เห็นไหมพวกคุณดวงไม่ดีเองเอางี้ไหมสามหมื่นบาทคนละสองรอบหยิบเท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องจับฉลากเอาเบ้าเอาเบ้าอันนี้สี่หมื่นประหยัดไปสองหมื่นเพราะไอโฟนหนึ่งทีละใบเท่าไหร่หกหมื่นนะอันนี้ถูกกว่าตั้งสองหมื่นบาท
เอางี้เขาจ่ายเลยสามหมื่นคนละสองรอบแต่พานุต้องเล่นด้วย
ไม่ไม่ไม่ผมกลัวความสูง
พานุ ไม่ถ้าพานุเล่นเขาจ่าย
ไม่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 ผมให้เลยคนหนึ่งสามรอบที่เหลือสองเอาไม่เอาช้าไม่เอาเอาหรือไม่เอา
เอาไปเถอะพี่ เอา
โอเคครับพร้อมแล้วใครคนแรกครับทับทิมเลยไหม
มาประชุมก่อนมานี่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 
ทำไงดีพี่ทีมไม่ได้ของเลย
เดี๋ยวทุกคนพยายามเอามาให้เยอะที่สุดไว้กอดให้เยอะที่สุดเลยอ่ะ
ไม่เราต้องช้อนก่อนพี่เราต้องอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็
ต้องช้อนอย่างนี้
ขา
ขาข้างหลังก็ต้องช้อนไว้
มันมันต้องออกมาท่านี้พี่
หนึ่งสองสามสามสาม โอเคโอเคโอเค
ใครก่อนคนแรกครับทับทิมไหมโอเค พร้อมยัง
เออ
ครับพร้อมแล้วไปแล้วครับผม
มาแล้วมาแล้ว
แล้วค่ะค่ะที่เราซ้อมไว้พี่พีช
โอ้ โอ้
พี่ลงอีกลงลงลง
เราเตรียมไว้พี่ที่เราเตรียมไว้
ลงอีก ไปเลยพี่ที
หนึ่งสองสาม เก้าสิบไปแล้วครับ
โอ้ยลงหมดเลย ดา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 
โอเคครับอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งคนละสองรอบนะครับพร้อมแล้วไปต่อครับผม
เออ
ไปแล้ว
ไอ้พุงหนีบนะพี่
ขาเลยพี่อ้าขาเลยพี่เดี๋ยวพี่เยอะๆเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเก้าสิบไปแล้วครับผมขึ้นเลย
โอ้ยพอเลยเยอะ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 ไปเลยพี่ไปเลย
โอเคครับผมอะอะไรไอ้ตองวางไอ้ตองโกงไอ้ตอง
มาพี่ผม
คุณทับทิมครับคุณเล่นหลายรอบแล้วครับคุณนี่ไม่จ่ายให้ผมทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน บาทเลยครับโอนก่อนครับทับทิมนะโอนมาเลย
บัญชีสามหมื่นเหรอ
ใช่ถ้าโอนช้าจะตัดสายเคเบิลหลุดเลือกเอา
โอนแล้ว
โอเคเงินเข้าแล้ว
นี่ทุกคนพร้อมบินพร้อมบิน
ไปเลยครับไปเลยจ่ายแล้วก็ไปเลย
แล้ว
โอ้โหมันสูงเกินที่แค่
ไปเลย ไปเลย
เอ้ยเอ้ยใช่ทำยังไงช้อนช้อนต่อแบบ
สิบ หก ห้า หนึ่งไป
ไปไปไปโอ้ย
เฮ้ยไอตองได้เยอะว่ะไอตองได้เยอะว่ะ
ไปเลยไปเลย
ไปอีกรอบหนึ่งครับไปเลย ไปเลย
พี่ พี่ตองสู้ก่อน
มันสูงเกินไปป่ะพี่
เอ้ยเอ้ย ไปเลยอุ้มอุ้มดิ
สิบเก้าแปด หนึ่งไป
โอ้ย
โอเคคนต่อไปครับมาพร้อมแล้วไป
Let's go ทำท่าทำท่าไว้
อย่างนั้นเลยพี่อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
พี่กล่องใหญ่มาจากไหนวะ
สิบเก้าแปดเจ็ด ขึ้นครับผม
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะ อย่างนั้นเลยพี่ตรงนู้น ไปเอาของลงของลงไปแล้วไอ้แป้งหนึ่ง โอ้ โอ้
เอาเอาไป แต่มันหนักมากเลยนะ
แปด เจ็ดหก
เอาขา
ตกแล้วไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้โอเค คือตอนนี้ครับพี่โก้เขากังวลเพราะว่าสายน้ำหนักได้ร้อยกิโลพี่โก้หนักเก้าสิบเก้านะฮะคือพี่โก้กลัวตายครับแต่ไม่เป็นไรสูงสูงไป ไป ลงลง เดินขึ้นเลยครับ
โอ้ยกองใหญ่กองใหญ่
ไปไป โอเค อีกรอบหนึ่งสูงสูงครับพี่สูงสูง
เฮ้ยไม่อยากเล่นแล้วไม่เอาแล้ว ว้า
สิบ
เอาพังหนีไว้
สี่สองหนึ่งขึ้นครับ
โอ้ยได้อยู่
เท่ว่ะเท่ว่ะ
ไม่หมดยังมีอีกชิ้น
ได้แล้ว
เราสุดท้ายแล้วถุงถุงเลย
โอ้ยไม่เอาแล้ว โอ้โอ้ เพื่อไอโฟนต้องเสี่ยงตายขนาดนี้เลยเหรอ
สิบ ไปครับ
เฮ้ยกบไม่อยู่
ได้แล้วพี่ได้เวลาเปิดกล่อง
โอ้ย
โอ้ได้เกือบร้อยกล่องแน่เลยโอเคครับผมมาเปิดด้วยครับว่าจะได้ ไอโฟน สิบสาม หรือไม่
เราจะมาเปิดกล่องกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเปิดกล่องใหญ่สุดก่อนเลยนี่
โกงว่ะแชมป์กองเปล่าครับ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยหูฟังเองไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นไหมมันก็มีของดี
ของแป้ง
ดี
เฮ้ยโฉนดที่ดินอะไรอะไรโฉนดที่ดินมะเนี่ยเฮ้ย
อะไร ไม่ได้จริงเหรอคืออะไรอ่ะที่ดักแมลงวันโอ้โหพานุที่บ้านหยิบอะไรใส่ได้ก็ใส่มาเลยเหรอ
อะไรอ่ะ อะไร ผมไม่รู้
โอ้ยยังไม่โผล่
โอ้ย
เฮ้ย
ไปไปเร็วๆเปิดได้โฟนไหมจะเล่นอีก
เฮ้ย
อะไรพี่อะไร
เปล่า
เสื้อขาด
เน่เห็นไหมเปิดดิเปิดดิ
เป็นเสื้อแบบสะท้อนแสงนะทุกคน
เน่ เสื้อผ่านนะครับเห็นไหมบอกแล้วมีของดีๆ
เฮ้ยทุกคนลองเขย่ากล่องดูว่ากล่องไหนมีน้ำหนักแบบว่าพอจะเป็น iPhone ได้ดีกว่า
เฮ้ย
พวกนี้มันมีแต่แบบ
กล่องนี้กล่องนี้หนัก
ใช่เหรอจ๊ะ
หนักหนัก
นี่นี่นี่
ไอโฟน
น้อง
โอ้ยน้อง
นมกินแล้วมีวิตามินไม่ต้องกินท้องแพง
เฮ้ยมันแครอท
เอาเหรอแครอทเหรอ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยทีมผมมีพิรุธ
เจอแล้วพี่พี่เจอแล้ว
เจออะไรคะ
น้ำพริกไอ้เฟิร์นน้ำพริกไอ้เฟิร์น
ขโมยน้ำพริกน้องเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่โก้พี่โก้แบ่งแบ่งกับเฟิร์นหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมีพิธีส่งมอบสิ
ไปดูหน่อยพี่พิมขอดูหน่อย
ไอโฟน
ไหน
ขอดูหน่อยชดา
บอกแล้วว่ามีจริง
ชาดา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 
บอกแล้วว่ามีจริง
อยู่ข้างล่างหรือเปล่าอยู่ข้างล่าง
อ้าว
สายชาร์จยังให้ไม่ให้มาเลย
กบโดนต้ม
อ้าวนี่มันเปิดไม่ได้แล้วเหรอ
อ้าว
เรียบร้อย
อ้าว
มีแต่กล่องไปซื้อมากี่บาทเนี่ยฮาน่า อะไรระเบิดแล้ว โดนตั้มอีกแล้วแป้งไปเอาเงินคืนไหมพี่เลยสี่หมื่นห้า
มีคำถามเรื่องนี้เขาจ่ายยังอะตังค์อะ
Run.
ลาก่อนนะแป้งพี่แป้งไปเลย
เกี่ยว